ค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะมาดูนี้ก็คือเต่าทองนะคะ เป็นเต่าโบราณนะคะ เป็นเต่าโบราณพญาเต่าทอง
เต่าทอง
เต่าโบราณนะคะ นี่นะคะก็มีการสร้างศาลขึ้นมานะคะ เพื่อให้
ให้ดูให้ให้ขออนุญาตหลานน้อยหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยหลานน้อยอยากเห็น
ป้องกันสมัยแต่ก่อนนะคะ โอ้นี่ อาจารย์เคยมาไหว้นะคะ มาไหว้แล้วก็มาทำความเคารพสมัยอาจารย์เป็นเด็กเนาะ ตอนนั้นเขายังไม่ได้สร้างอันเนี้ยล้อมรอบนะคะ ก็จะเป็นเต่าขึ้นมา เราก็ยังนึกสงสัยว่าเอ๊ะ
สาธุสาธุ ทุจ้าทุจ้า
ทำไมเขาถึง
จ้า
ถึงสร้างเป็นเต่าเต่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ
เออ
แสดงถึงอะไรยังไงแบบไหนนะคะ เพราะว่าตามโบราณสถานที่อื่นๆ เราก็ไม่เคยเห็นมีการสร้างเต่าเนาะ ไม่ไม่เคยมีการทำเต่าทำอะไรขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เลยคนโบราณเขาก็คงจะมีที่มาของเขาว่าเอ่อเป็นลักษณะเต่าอย่างไรนะคะอ่าแล้วก็มีที่มามีประวัติศาสตร์ แล้วก็อิงกับศาสนาปรัชญา
มีมีทำทำที่นั่งนั่งเล่นข้างๆบ้านนี่ทำอย่างนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยสวย
ทำจะเป็นเขาทำ
แบบนี้แหละแล้วนั่งคุยกันอย่างง้นอย่างนี้ได้
หึ
นี่นะคะ
ตาที
เป็นของโบราณนะคะ เป็นของโบราณมีอายุเป็นร้อยปีนะคะ เป็นเกือบประมาณ สองถึงสามร้อย ปีนะคะ
ลมเด้อลมเด้อ
ตั้งแต่กำเนิดเกิดมาคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าตั้งแต่ เก้าสิบ ปีร้อยปีที่แล้วเขาว่าเกิดมาเขาก็เห็นนะคะ แต่ว่าตั้งชื่อว่าให้เป็นเต่าทองนะคะ เพราะว่า
ท
มีความเชื่อว่า
อง
ด้านในเนี่ยเป็นมีการเอาไว้ของมีค่านะคะ ที่เป็นของโบราณโบราณของมีค่าต่างๆ ของพระมหากษัตริย์ของ
จ้า
ผู้คนที่ต้องการที่จะทำบุญอุทิศให้นั่นเองนะคะทำบุญอุทิศแก่พระศาสนาต่างๆนะคะ
นะให้ดูให้ดู
ทุกวันนี้คนเขาก็รักษาไว้นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เลยได้มาสร้างศาลนะคะไว้นั่นเอง
ขอโชคขอลาภด้วยนะ
นะคะ
อืมให้หนูโตเร็วๆนะให้หนูเป็น